สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูบีนะคะ วันนี้ครูบีก็จะมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับ สมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยว่า สมบัติทางกายภาพของวัสดุวันนี้ที่เราจะพูดถึงมีเรื่องอะไรบ้างอ่า เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ อ่าเรามาดูตัวที่หนึ่งนะคะว่าสมบัติทางกายภาพของวัสดุตัวที่หนึ่งเลย เราจะมาดูในส่วนที่เป็นคำว่าสมบัติด้านความแข็ง ตัวที่สองจะเป็นส่วนในเรื่องของความยืดหยุ่น ตัวที่สามจะเป็นในเรื่องของการนำความร้อน และสุดท้ายคือการนำไฟฟ้าอ่ะแน่นอนค่ะว่าสมบัติทางกายภาพของวัสดุเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่องใช่ไหมคะ ทีนี้สองเรื่องแรกก็คือสมบัติด้านความแข็งของวัสดุ แล้วก็สมบัติด้านความยืดหยุ่นเนี่ยสองเรื่องนี้จะเป็นส่วนที่ครูบีจะทำการสอนนะคะ ส่วนในเรื่องการนำความร้อนและการนำไฟฟ้าสองเรื่องนี้จะเป็นของครูหง เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะคะว่าสมบัติด้านความแข็งวันนี้เราจะไปดูถึงเรื่องอะไร และเราจะได้ทำอะไรบ้างวันนี้ สมบัติด้านความแข็งนะคะ เรามาดูกันว่า เอ๊ะ อะไรจัดเป็นความแข็งบ้าง แล้วอะไรที่มันมีความทนทานที่สุด ความทนทานที่พูดถึงเนี้ยเราสามารถจัดไว้ในความแข็งได้ไหมอ่า งั้นเรามาดูพร้อมกันนะคะว่า สมบัติด้านความแข็งเนี่ยเขาก็จัดไว้ว่าเป็นสมบัติของวัสดุที่มีความทนทานต่อแรงขูดขีด ไม่ว่าเราจะนำของสองสิ่งสามสิ่ง หรือมากกว่าสามสิ่งเนี่ยมาทำการขูด แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่ทำการขูดขีดเนี่ยมันต้องมีหนึ่งสิ่งที่มีความแข็งมาก ที่ทำให้เกิดรอยน้อย อีกอย่างนะคะ สิ่งที่เรานำมาขีดเนี่ย อาจจะเกิดรอยได้มาก หรือบางอย่างอาจจะเกิดรอยได้น้อย เพราะฉะนั้นวันนี้ครูบีก็มีตัวอย่างมาให้เราดูอยู่หนึ่งอย่างนะคะว่าในสมบัติด้านความแข็งนอกจากเราจะรู้แล้วว่า เอ๊ะ มันเป็นการนำสิ่งของสองสิ่งหรือสามสิ่งเนี่ยมาทำการขูดหรือว่าขีดต่อกันทำให้เกิดแบบไหนอ่าเพราะฉะนั้นเราไปดูตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ อ่าตัวอย่างที่ครูบีนำมาให้วันนี้นะคะ ก็คือดูเลยค่ะ มีรูป เด็กคนนี้ ใส่แว่นเราชี้มาบอกว่าเราไปเริ่มการทดสอบกันเลยครับอ่าเพราะฉะนั้นคุณดูนะคะว่าแผ่นไม้ที่ครูบีให้ไว้แล้วก็ตะปู เห็นไหมคะว่าไอ้สองสิ่งเนี้ยทำการขูดและขีดกัน แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่ทำให้เกิดรอยที่เราเห็นได้ชัดจะเป็นรอยสีดำเห็นไหมคะรอยสีดำที่เกิดขึ้นก็เกิดจากรอยของตะปู แต่สิ่งที่ไม่เกิดรอยเลยก็คือตะปูที่นำมาขีดหรือนำมาขูดกับแผ่นไม้อ่าเห็นไหมคะการแสดงสัญลักษณ์ที่บอกว่าโอ้ยโน อ่าแสดงว่าแผ่นไม้บอกว่าอย่าทำฉันนะนะคะอ่าก็เป็นการเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าวันนี้ครูบีก็ไม่ได้ให้เรามาดูแค่ว่าเอ๊ะการขูดขีดคืออะไร แต่ครูบีจะพูดไปถึงในส่วนที่เป็นการทำแบบฝึกหัด เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ครูบีให้เราไปดูตัวอย่างการทำแบบฝึกหัดนะคะว่าแบบฝึกหัดที่เราจะต้องทำเนี่ยเป็นแบบฝึกหัดหลังจากที่เราเรียนในเรื่องความแข็งของวัสดุไปแล้ว แน่นอนว่าในเรื่องนี้คุณครูเคยเกริ่นมาแล้วหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ ในครั้งนี้คุณครูก็จะอธิบายหรือทบทวนให้ฟังอีกครั้งนึงก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัด แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดเนี่ยครูบีก็มีตัวอย่างมาให้ดูว่าการทำแบบฝึกหัดตามจริงแล้วเราจะทำในห้องเรียน แต่อันนี้เราเปลี่ยนไปเป็นทำที่บ้าน แต่การทำที่บ้านไม่ได้ยากเลยอ่างั้นเราไปดูตัวอย่างการทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยนะคะ ไปเลยอ่าเรามาดูนะคะว่าแน่นอนค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ แบบฝึกหัดทุกคนจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครได้รับแบบฝึกหัดไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่า เอ๊ะหน้าตาแบบฝึกหัดแบบนี้เคยเจอไหม คุณครูเคยพูดหรือว่าเคยเกริ่นนำหรือเปล่าอ่างั้นเราไปดูตัวอย่างนะคะว่า ตัวอย่างแรกจะเป็นในเรื่องจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมจำได้ไหมคะครูบีบอกว่าการตั้งชื่อจุดประสงค์ต้องสอดคล้องกับชื่อเรื่องที่เรากำลังเรียนอยู่ อย่างเช่นเราเรียนในเรื่องวัสดุที่มันมีความแข็ง เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งจุดประสงค์ เราก็ต้องหนึ่งเลย เราทำการทดลองสองเราต้องอธิบายให้ได้ว่า อธิบายสิ่งที่เราทำเราทำเกี่ยวกับความแข็ง เราเปรียบเทียบความแข็ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองยกตัวอย่างมานะคะว่า กิจกรรมนี้เราทำเพื่อเราทดลองได้อธิบายได้และสามารถเปรียบเทียบความแข็งของวัสดุแต่ละชนิดได้อ่าแต่ละชนิดในที่นี้เราก็มาดูในส่วนที่เป็นคำว่าบันทึกผลการทำกิจกรรมอ่าเรามาดูนะคะว่าบันทึกผลการทำกิจกรรมที่ครูบีให้มาวันนี้ ในส่วนที่เป็นคำว่าวัสดุอ่าครูบีเน้นนะ เน้นคำว่าวัสดุและมาดูในส่วนที่เป็นคำว่าลักษณะของวัสดุให้ดีนะคะคำว่าวัสดุเนี่ยครูบีจะมีให้คำว่าไม้ พลาสติก เหล็ก อลูมิเนียม แล้วก็กระจก ทีนี้แน่นอนค่ะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวัสดุแต่ละอย่างเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง ทีนี้ลักษณะที่เราพูดถึงเนี่ยครูบีก็ยกตัวอย่างมาสองอย่างอ่ะลองดูส่วนแรก ไม้ ไม้เนี่ยจัดเป็นวัสดุที่มีลักษณะเป็นอย่างไรอ่าบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแผ่นไม้อาจจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลเข้มนะอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพิดุลพินิจของเราว่าเราจะเขียนแบบไหนใช่ไหมคะ ต่อไปครูบียกตัวอย่างอีกอันมาก็จะเป็นแผ่นอลูมิเนียม สมมุติว่าครูบีบอกว่าเอ๊ะแผ่นอลูมิเนียมที่ครูบี มีลักษณะเป็นแผ่นสีเงินอ่าเพราะฉะนั้นแบบนี้ลักษณะของวัสดุแบบนี้เราเห็นแบบไหนเราเขียนมาแบบนั้นได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องบันทึกลงไป ต่อไปไปดูในส่วนหน้าที่สอง หน้าที่สองที่ครูบีจะให้เราทำเนี่ย มันจะเป็นอยู่สองส่วน ส่วนแรกจะเป็นในกรอบ เห็นไหมคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย ดูนะคะ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่หนึ่งเนี่ยเขาจะพูดถึงว่า เอ๊ะ วัสดุที่เราเลือกมาคืออะไร ถามว่าวัสดุในที่นี้เราจะเลือกมาจากไหน เราก็เลือกมาจากห้าสิ่งเมื่อกี้ เราลองไปเทียบเปรียบเทียบดูนะคะว่า ไม่ว่าจะเป็นแผ่นไม้ กระจก อลูมิเนียม หรือพลาสติก อะไรน่าจะมีความแข็งแรงมากที่สุด ถ้าสมมุติว่า อ่ะครูบียกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเป็นกระจก ครูบีก็เลือกกระจกมาเติมในช่องนี้ใช่ไหมคะ อ่า ว่าวัสดุที่เลือกมาก็คือกระจก แล้วเรามาดูในส่วนที่เป็นคำว่าสมมติฐานนะคะ สมมติฐานเนี่ย สมมติฐานที่เราเลือกมา เอ๊ะ สมมติฐานก็น่าจะเป็นกระจก แล้วกระจกมีความแข็งมากกว่าอะไร อ่า ครูบีอาจจะบอกว่ากระจกเนี่ยมีความแข็งมากกว่าไม้ มีความแข็งมากกว่าพลาสติก เพราะฉะนั้นเราก็จัดจำแนกแล้วก็เติมลงไปในช่องนี้ว่าอะไรมีความแข็งมากกว่ากัน ต่อไปเรามาดูในส่วนที่เป็นคำว่าตัวแปร อ่า แน่นอนค่ะว่าทุกคนจะต้องงงในส่วนที่เป็นคำว่าตัวแปร เดี๋ยวทีนี้ครูบีจะอธิบายให้ฟังนะคะว่า ตัวแปรแรกเขาบอกว่าสิ่งที่กำหนดให้ต่างกัน เพราะฉะนั้นในหน้าเมื่อกี้เราลองดูนะคะว่าอะไรที่เขากำหนดให้ต่างกัน ตัวแปรต้นอ่าตัวอย่างที่ครูบีให้มา สิ่งที่ให้ต่างกันที่ครูบีสังเกตดูแน่นอนค่ะว่าต้องเป็นชนิดของวัสดุ ชนิดของวัสดุมันแตกต่างกัน เพราะว่ามันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าชนิดใช่ไหมคะ ต่อไปส่วนที่สองจะเป็นคำว่าตัวแปรตาม เราไปดูนะคะว่าตัวแปรตามเนี่ยสิ่งที่เขาให้ไว้หรือ keyword ที่สำคัญคือ สิ่งที่ต้องติดตามหรือเราติดตามผลการทดลอง เราติดตามส่วนไหนติดตามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเพราะฉะนั้นตัวแปรตามเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่อะไรเกิดรอย วัสดุอะไรที่ถูกขีดแล้วเกิดรอยหรือไม่เกิดรอยอ่าอันนี้ก็คือตัวอย่างที่ครูบีให้ไว้ ต่อไปตัวสุดท้ายเป็นสิ่งที่เรากำหนด เราทำการทดลองเนี่ยเราต้องกำหนดอะไรให้เหมือนกัน ในเมื่อเรากำหนดชนิดของวัสดุไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะควบคุมแรงที่ใช้ในการขูด หรือใครที่เป็นคนขูด สมมุติว่าคนที่หนึ่งออกแรงขูดเกี่ยวกับไม้ คนที่หนึ่งก็จะต้องไปทำการขูดอีกสี่อย่าง ถามว่าคนที่หนึ่งขูดไม้ คนที่สองไปขูดพลาสติก คนที่สามไปขูดอลูมิเนียม แน่นอนค่ะว่าผลตัวนี้ยังไงก็ไม่ได้เหมือนกัน ยังไงก็ไม่คงที่ เพราะว่าการออกแรงของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และจำนวนครั้งที่เราทำการขูดหรือขีดไปเนี่ย มันก็แตกต่างกันนะคะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนที่เป็นคำว่าผลการออกแบบวิธีการทดลองอ่าออกแบบในที่นี้ อันนี้ครูบีให้เป็นปลายเปิดเลยก็คือเราสามารถที่จะออกแบบเป็นพารากราฟ เป็นกราฟยาวๆก็ได้ เป็นบทความก็ได้ หรือเราจะตีเป็นช่องตารางก็ได้นะคะอ่ะต่อไปเราไปดูส่วนที่สามหรือหน้าที่สามก็จะเป็นในส่วนผลการออกแบบตารางบันทึกผล ในส่วนที่เป็นการออกแบบตารางบันทึกผลเนี่ย เราอาจจะตีช่องตารางบันทึกก็ได้ว่า เอ๊ะ เราทำการทดลองอย่างเช่น นำไม้ไปขูดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม อ่า เราอาจจะบันทึกลงในนี้ก็ได้ ต่อไป นอกจากเราบันทึกแล้ว อ่า ทุกคนจะรู้ดีว่าหลังจากทำกิจกรรมหรือทำการทดลองวิทยาศาสตร์เนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือคำว่าฉันรู้อะไร อ่า ทุกคนจะคุ้นชินกับคำนี้ คำนี้นะคะว่าฉันรู้อะไร ในเมื่อทำการทดลองมาแล้ว ฉันรู้อะไร ฉันเคยเจออะไรมา หรือฉันเคยผ่านอะไรมา เคยเห็นสิ่งสิ่งไหนมา เราก็สามารถบันทึกลงไปตรงนี้ได้ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง รู้ได้อย่างไรว่าวัสดุชนิดนึงอะแข็งกว่าวัสดุอีกชนิดนึง อ่า เรารู้ได้นอกจากนี้เราก็นำจากในตรงนี้มาเติมเลย รู้ได้เพราะเราทำการทดสอบหรือถ้าบางคนไม่ได้ทำการทดสอบ เราอาจจะเคยเห็นสิ่งสิ่งนี้ หรืออาจจะสามารถเปรียบเทียบได้ว่าสิ่งที่เราพูดถึงเนี่ยอันไหนมันน่าจะมีความแข็งหรือความทนทานที่มากกว่ากัน อ่ะ ลำดับสุดท้ายก็จะต่อจากเมื่อกี้นะคะว่าฉันรู้อะไร เราตอบคำถามจากสิ่งที่ได้ทดลองไป มันจะมีทั้งหมด หก ข้อ และครูบีเน้นนะคะว่ามันจะมีสองข้อที่คล้ายๆกันก็คือข้อที่ห้าและข้อที่หก อันนี้เราจะรู้ดีว่าในการทำกิจกรรมทุกครั้ง ในเรื่องหัวเรื่องของเราก็คือเกี่ยวข้องกับความแข็งของวัสดุใช่ไหมคะ แล้วเราทำไปแล้วเรียนไปแล้วเราได้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราได้อะไร บางคนอาจจะบอกว่าเราได้อะไร นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร อ่า เราอาจจะสรุปมาในข้อที่ห้าหรือข้อที่หกได้นะคะ ทีนี้ไปดูนะคะว่าแบบฝึกหัดที่เราจะต้องทำ เมื่อดูตัวอย่างเสร็จแล้ว ให้เรานำแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มที่สอง หน้าที่ห้าถึงหน้าที่แปด ถ้าทำเสร็จเรียบร้อย เก็บให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเราจะมาดูกันว่าเรายังจะพูดถึงในเรื่องสมบัติที่เป็นของวัสดุ แต่เราจะมีงานอีกหนึ่งชิ้นมาให้เราทำ ถ้าทำเรียบร้อยแล้ว เก็บไว้แล้วไปส่งครูบีวันที่เปิดเรียนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ